แฟนวันพีซเสียงแตก ทำไมวีวีใน live action ถึงมีผิวสีเข้มแบบนี้ หลายคนคงได้ดู teaser ของ One Piece Live Action ตัวใหม่มาแล้ว ซึ่งใน teaser ก็เผยให้เห็นหลาย ๆ อย่างที่ทำให้แฟน One Piece ถึงกับตาลุกวาวกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนิโคโรบินที่ cast ออกมาได้perfect สุด ๆ หรือ location ต่าง ๆ ที่เรียกว่าถอดแบบออกมาจากเวอร์ชันการ์ตูนได้เหมือนเปี๊ยบ แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงไม่น้อยเลยนั่นคือตัวละครอย่างวีวีที่ทางหนังนี่เลือกใช้นักแสดงผิวสีแทนมาแสดง ซึ่งมันแตกต่างจากต้นฉบับของวีวีที่มีผิวขาวไปอย่างสิ้นเชิงเลยจนทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่แตกออกเป็นสองฝั่ง บางก็ว่าเป็นการทำลายภาพจำเดิมของวีวีหรือเปล่า หรือนี่จะเป็นการตามกระแส woke แบบที่ Netflix หรือค่ายหนังค่ายหนึ่งชอบทำดิสดิสอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่รู้หรือไม่ว่านักแสดง One Piece Live Action ทุกคนนั้นผ่านการคัดเลือกจากอาจารย์โอดะผู้เขียน One Piece มาเองแล้วทุกคน และเจ้าตัวก็ยังได้บอกอีกว่านักแสดงทุกคนนั้นเหมาะสมกับบทบาทสุดๆ ซึ่งทางด้านนักแสดงที่ได้แสดงเป็นวีวีนั้น เธอมีชื่อว่าชริธาจันทรานออกเสียงผิดขออภัยนะครับ เป็นนักแสดงชาวอังกฤษที่มีเชื้อสายอินเดีย ซึ่งมันก็จะเข้ากับอาณาจักรอาราบัสตาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอียิปต์โบราณ และวัฒนธรรมจากประเทศตะวันออกกลางรวมถึงอินเดียด้วย และสาเหตุที่วีวีใน live action มีผิวสีแทนก็เพราะภูมิประเทศของอาราบัสตาที่เป็นเขตร้อนยังทำให้ผิวเธอโดนแดดเผา ในส่วนนี้เป็นการเพิ่มความสมเหตุสมผลให้หนังนั่นเองครับ ในฐานะผู้บริโภคทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับวีวีในลุคนี้บ้าง ส่วนตัวผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่จะรอดูในหนังแล้วกัน